สวัสดีค่ะ
ฝีมือก็ว่าไป
พบกับช่องใสใสสตอรี่เนาะ มื้อนี้เฮาเฮามานำผัวเด้มื้อนี้ มื้อนี้มานำพ่อใหญ่หมูเด้ มานำสร้างหมูเด้
มักคนไลฟ์สดมา
<laughs> มาเบิ่งสร้างมาถามสร้างเพิ่น ความรู้สึกเพิ่นมาเฮ็ดงานโดนนี่เพิ่นรู้สึกว่าจั่งใดมาอยู่โดนหลาย มาอยู่โดนนี่มาเฮ็ดโดนโดนนี่ สิสิพากันมาอยู่พี่เลยแม่นบ่ความจริงความหมายนั่นน่ะ
เนี่ยนี่เนี่ยเจอ
แม่นหยังอีก
อะไรสดคุยงานอะไรสด
นี่มองอยู่ก็สิอยู่นี่ละ
สิพากันอยู่บ้านเพิ่นติเพิ่นอยู่โดนหลายนะอยู่ต้องว่าสิบ่แม่นสองเดือนสามเดือนแล้วหรือสิอยู่นี่บ่ซั่นเด้
โอ้ย
อืม
แต่ว่าอะไรโลกโซเชียล
เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ พ่อน
โลกโซเชียลโลกโซเชียล อันตรายเลยโลกโซเชียล
ปานใดสิปังนำหมู่บ่คิดอะโทษโทษอืม อืม ปานใดบ่สิดังนำหมู่ปัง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 
บ่ดังแบบนั้นบ่เอาเด้อให้ไฟหมูดัง ดังปังๆอ่ะนะ บ่เอาบ่เอา ไปสร้างหมูเลย
กินดาปานขาวก็จัง กินดาปานขาว
เลี้ยงแป้ง
เฮ็ดเฮ็ดโดนเฮ็ดดีก็เลยมาเยี่ยมมายามไปซั่นล่ะ อืม มาเบิ่งเรือนงามเพิ่น โอ้ เฒ่าแม่มานอนในบ้านแล้วตัวเนี่ย คือบ่ติดแอร์เนาะ คือบ่ติดแอร์ โอ้ งามตัวเนี่ยแม่สี อืม ติดแอร์แล้วก็เยโอ้ป๊าดประตู มีกลอนทุกบาน เบิ่ง <laughs> นี่หยัง เขาเขามาอยู่แต่บ่ได้ <laughs> บ่ทันได้เห็นประตู สามห้อง สามห้องนอน อุ้ยห้องน้ำก็หลายงามตัวนี้ประตูแหม ประตูห้องน้ำแหม อืมอืม ห้องครัวก็สวยเนาะ โอ้ นี่ล่ะ สร้างหมูเพิ่นมาเฮ็ด นี่ล่ะ เพิ่นมาเฮ็ดครัวให้ เนี่ยห้องน้ำอืม มีลายสวยแท้วะ อันโอ้โห อือหือ โอ้มีน้ำอุ่น มีน้ำอุ่นพร้อม มีห้องอาบน้ำโอ้ โอ้ เป็นกระจก อืม โอ้ พื้นพื้นหญ้าอืม โอ้
นี่เอามาให้ก่อน
เป็นหยัง
เอาอันนี้มาให้ก่อนเนี่ย คือรู้ใช่ปะ
งามบ่
นะอยากได้แบบนี้ปะ
โอ้ยไม่ไม่ก็จังซี่ล่ะ
เบิ้งของหน้า
อืมมีห้องน้ำมีสองห้องเนาะ ห้องน้ำมีสองห้อง
อุ๊ย
แต่แต่ตัวนี้บ่มีกระจก
เราอยากให้พี่พอสร้างห้องน้ำแบบนี้ล่ะ
โอ้ห้องนี้มีกระจกคือกัน
เอากันนี่เด้ของไปนะหัน
อืม อืม เพราะว่ากัน กันน้ำกระเด็นกัน โอ้ปัก ปักแม่
ปักเนี่ย น้ำมันปักบัว
เออฟักบัวแม่ มีมีใหญ่มีน้อย โอ้หัวใจเห็นนี่เด้อเด้อ ปักใหญ่ปักน้อยอืม เครื่องทำน้ำอุ่นปะนะปัน ห้องอิหยังก่อน ห้อง
แม่แม่เราปิดมา
โอ้เอาปิดเข้ามาดูปิดปิดปิดเข้ามา ตัวนี้บ่ปิดบังหัน ปิดเข้ามา อืม อืมเพิ่งงามแต่บ่ปลาคาร์ฟ อันนี้ปลา โลมาติ โอ้
ใช่
ย
รู้กันไป
สวยสวยสวย อืม นี่สิแม่นหลังบ้านเนาะ นี่คือออกหลังบ้านเนาะ เต้า อู้ส้มโอไปเบิ่งหลังบ้านส้มโอ ไปเบิ่งส้มโอก่อน
ขนาดลูกปิดยังเลยนั่น
อืม เดี๋ยวสิย่างเขาพานเดี๋ยวใส่เกิบก่อน ไปเบิ่งส้มโอกัน เบิ่งส้มโอเพิ่นก็เลย อื้อดกอยู่เด้ ส้มโอดกอยู่ ปื๊ดแต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่เด้เนี่ยอันนี้ลูกลูกลูกเล็กอยู่ อืม อันนี้ลูกเล็กอยู่เด้นี่บ่แม่นลูก นี่เนี่ยเห็นบ่ ลูกน้อยๆอยู่ยัง โอ้ คือสิใหญ่แบบสุดๆเลยล่ะนี่ ฮึ ปาดส้มโอท้องดีบ่นี่ บ่ได้บ่ได้ปลูกไว้คือโอ้ส้มโอเนาะ ส้มโอโอ้ หน่วยนี่ส้ม ส้ม อันนี้ก็ส้มส้มสินี่เดียวโอ้ปาด หน่วยมันไหม เดี๋ยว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  เดี๋ยวเสียเบิ่งหน่วยนั่นโอ้ยหน่วยบักใหญ่เลย เฮ้ยแต่เห็นเด้เนี่ย ปื๊ดอืมมีแต่ลูกใหญ่ๆ โอ้โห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  ดกอีหลีอ่ะ อื้อ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้แก่เลยนี่คิดว่านี่โอ้ยคันว่าแก่มันสิออก ผิวอันนี้ปาด พี่น้อง ต้นต้นก็บ่ใหญ่ปานใดดอกแต่ว่าหน่วยนี่ คันคันมันดกกว่านี้มันสิหน่วยน้อยเนาะแต่ว่าคันมัน ลูกห่างๆจั่งซี้มันสิ ส้มโอทองดีนี่แต่ว่าลูกนี่บักใหญ่คักเลยโอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย อืม อืมมึงป่ากล้วย หลังบ้านเพิ่น นี่คือหลังบ้านเพิ่น อืม ก็มาเบิ่ง เบิ่งบักนาวบัดนี้มาเบิ่งบักนาว อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะบักนาวก็ดี มาเบิ่งบักนาวอุ้ยแปดนาทีแล้วอุ้ยบักนาวบ่ มาเบิ่งบักนาวพี่น้องบัดนี้ นี่บักนาว ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด สั่นกระดิ่งดำไว้เด้อค่ะเด้อติดตามคลิปใหม่นะค่ะเด้อ